พี่พงษ์พัฒน์ครับ
สวัสดีครับคุณเอ็ดเวิร์ดครับ
ครับ พี่พงษ์พัฒน์บรรยากาศวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับพี่
วันนี้ก็ต้องถือว่ามีช่วงผันผวนสูงพอควรนะครับ เพราะว่า High กับ
ครับ
Low เนี่ยต่างกันเกือบ ยี่สิบ จุดนะครับ ก็คือลงไปทำจุดต่ำสุดแถวๆ หนึ่งพันสามร้อยสอง จุดนะครับ ในขณะที่ High วันนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะครับก็ค่อนข้างผันผวนนะครับ
ครับ
ประเด็นหลายเรื่องมีเข้ามาตั้งแต่เช้ามืดของวันนี้นะครับ ในเรื่องของตัวเฟดเองเนี่ยก็ไม่ได้ส่งสัญญาณในการลดดอกเบี้ยมากเท่าไหร่นักนะครับ
อืม
ในเดือนธันวาคม อันนี้ก็ทำให้ตลาดเนี่ยเป็นลักษณะของการเปิดต่ำนะครับ ในช่วงตั้งแต่เปิดตลาดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ประเด็นของตลาดเนี่ยมีค่อนข้างหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว บ้านปูควบกับตัว บี พี พี นะครับ หรือว่าในส่วนของตัวการ พบปะกันนะครับ ระหว่างทรัมป์กับสีจิ้นผิงนะครับ ก็ออกมามีข้อสรุปหลักๆเนี่ยสักห้าข้อนะครับ เรื่องของการ ที่จะ ชะลอการ ชะลอเรื่องของใบอนุญาตการส่งออกแร่หายากนะครับ ไปอีกหนึ่งปีนะครับ
ครับ
เรื่องถั่วเหลืองนะครับ ที่จะกลับมาซื้อ
อืม
ต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ในช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องอีกนะครับ ก็คือเรื่องของตัว บี โอ เจ คงดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ไล่เรียงกันไปจนถึงในส่วนของตัว K-Bank นะครับ มีการประกาศที่จะ ทำ Treasury Stock นะครับ ก็ ใช้วงเงินไม่เกิน แปดพัน ล้านบาทนะครับ ก็คิดเป็นสักประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมดนะครับ เราคาดว่าน่าจะช่วยเพิ่ม อาร์ โอ อี ได้สัก สิบสอง บิปนะครับ
อืม
ก็ เป็นปัจจัยที่หนุนตัวหุ้นในกลุ่มธนาคารเนี่ยมีช่วงกลับมาขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า K-Bank เนี่ยมาเทรดที่ตอนนี้ทำ New High ไปแล้วนะครับ ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับ ในขณะที่หุ้นตัวอื่นเนี่ยก็มีแรงซื้อตามเข้ามานะครับ ในส่วนของตัว กลุ่มธนาคารนะครับ ภาพโดยรวมแล้วนะครับ ก็ ยังติดตามในส่วนของตัว Delta นะครับ ที่ ต้องติดตามดูว่าจะมีการ หลุดจากแคชหรือเปล่านะครับ น่าจะรู้ผลกัน
ฮะ
เย็นนี้นะครับ ก็เมื่อเช้านี้ก็กดตลาดพอควรนะครับ ตอนนี้เริ่มมีช่วง rebound ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็น วันที่มีข่าวเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ สัก สี่ถึงห้า ประเด็นครับผม
ฮะ อ่ะวันนี้เนี่ยก็ถือว่านักลงทุนนะฮะก็ต้องติดตามในเรื่องของตัวข่าวนะครับที่ออกมาตอนนี้นะฮะโดยเฉพาะตัวข่าวในช่วงบ่ายวันนี้นะฮะที่เป็นเรื่องของการประชุมจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะฮะว่าเขามีดีลอะไรกันบ้างนะครับผมซึ่งดีลนะ ก็จะมีในเรื่องของการลดนะฮะภาษีนำเข้านะครับก็จาก ห้าสิบเจ็ด นะฮะก็เหลือ สี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับผมแล้วก็ต้องเป็นการยืนยันนะครับว่าจะกลับมาซื้อถั่วเหลืองเนี่ยแล้วก็นำเข้าสินค้าเกษตรของสหรัฐเนี่ยในปริมาณที่ค่อนข้างมหาศาลนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นมีการระงับกันไป แล้วก็เป็นเรื่องของตัวแร่หายากหรือว่า rare earth นะครับที่ทางประเทศจีนเนี่ยก็ต้องมีการส่งไปให้ทางสหรัฐด้วยนะครับผมอ่าก็ต้องอ่ามีมาตรการควบคุมกันเนี่ยเพิ่มขึ้นกันไปอีกหนึ่งปีนะฮะอันนี้ก็คือ topic เด่นๆนะที่เขาได้พูดคุยกันในช่วงบ่ายนี้นะครับพี่ๆนักลงทุนครับอ่ะก็ถ้าดูจากหน้าจอนะที่พี่พงษ์พัฒน์ได้ตีมานะฮะเซตของเราเนี่ยนะครับก็อยู่ ในช่วง up trend นะฮะ ใช่ไหมฮะ
ยังคงเป็นลักษณะของการแกว่งตัวขึ้นอยู่นะครับ
ครับ
ถ้าเราดูเนี่ยทุกครั้งที่ทดสอบแถวๆกรอบเนี่ยก็จะมีช่วง rebound ขึ้นมานะครับตอนนี้เราอยู่ตรงกลางนะครับ
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ย ขึ้นไปแถวๆบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า นะครับแล้วก็ยังไม่ผ่านกลับมาลงนะครับก่อนหน้านี้ลงมากรอบล่างก็เด้งนะครับเรายังคาดว่าน่าจะยังเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบนี้ต่อนะครับโดยระยะสั้นเนี่ยหลังจากที่เขาขึ้นต่อเนื่องหลายวันนะครับแล้วก็ทำตัว Shooting Star เนี่ยมันทำให้มีแรงเทขายพักฐานลงมานะครับซึ่งการพักฐานลงมาในวันนี้เนี่ยก็ยังไม่หลุด หนึ่งพันสามร้อย นะครับ จริงๆเราก็ มีการ ส่งสัญญาณภายในนะครับในส่วนของตัว InnovestX เองเนี่ยว่าถ้าหลุด หนึ่งสามสองศูนย์ เนี่ยก็ระวังจะทดสอบแถวๆบริเวณ หนึ่งสามศูนย์ห้า หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะครับก็ลงมาทดสอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เป็นลักษณะของการ ดิดกลับสั้นนะครับในระยะสั้นเนี่ยถ้าจะกลับมาเป็นขึ้นเนี่ยควรกลับขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งสามสองศูนย์ หนึ่งสามสองสาม ให้ได้นะครับถ้ายืนได้เนี่ยก็จะจบการพักฐานแล้วก็กลับมาปรับตัวขึ้นรอบใหม่แต่กรอบบนของการแกว่งตัวเนี่ยยังคงอยู่เส้นนี้เหมือนเดิมนะครับเส้นแดงๆเนี่ยนะครับตอนนี้น่าจะอยู่แถวๆบริเวณ
อืม
ใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับก็จะเป็นลักษณะ ตอนนี้กรอบการแกว่งตัวเนี่ยยังเป็นกรอบของการแกว่งตัวขึ้นนะครับกรอบบนหลักๆเนี่ยจะอยู่แถวๆบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ
ครับ
กรอบล่างเนี่ยจะอยู่แถวๆบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ประเด็นที่อาจจะต้องติดตามแล้วก็จับตาเนี่ยจะเป็นประเด็นสำคัญนะครับในเรื่องของตัว ตัวเลขภาคแรงงานของสหรัฐที่จะออกมาในสัปดาห์หน้านะครับอย่างที่เราบอกไปว่า
ครับ
เมื่อคืนเนี่ยเฟดเนี่ยไม่ได้ส่งสัญญาณตัวการลดดอกเบี้ยต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับทำให้ตลาดบางส่วนเนี่ยก็อาจจะผิดหวังในส่วนของเรื่องของตัวฟันโฟที่อาจจะไหลเข้าที่จะอาจจะได้ประโยชน์จากเรื่องของการลดดอกเบี้ยของเฟดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าจำกันได้เนี่ย trigger point ของการลดดอกเบี้ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือภาคแรงงานของสหรัฐที่อ่อนตัวลงมาค่อนข้างแรงแล้วก็เร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเลขของภาคแรงงานในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะออกมาค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวยอดการเปิดรับสมัครงานนะครับตัว
ครับ
Joy นะครับตัว เอ ดี พี Employment นะครับตัว Non-Farm Payroll นะครับพวกนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะออกมาในสัปดาห์หน้าเกือบทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้อาจจะเป็นตัวเลขหนึ่งที่จะเป็นการ trigger มุมมองของเฟดอีกครั้งหนึ่งในกรณีที่ ตัวเลขออกมาเนี่ยแย่กว่าคาดพอควรนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็น trigger ที่ทำให้มีโอกาสที่เฟดอาจจะกลับมาส่งสัญญาณในการลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมได้ต่อครับผม
ครับ อ่ะ นี่ก็เป็นภาพรวมนะของตลาดที่จะต้องติดตามกันนะฮะ เราไปที่ตลาด ที เฟกซ์ กันนะพี่พงษ์พัฒน์ครับ
ครับผม
ว่าช่วงนี้เนี่ยคุณจะอยู่ใน โพสิชัน ไหนครับ
คือทิศทางหลักเนี่ยก็อย่างที่รายงานไปของตัวเซ็ตนะครับว่าแนวโน้มหลักเนี่ยอาจจะยังเป็นลักษณะของการแกว่งตัวขึ้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพโดยรวมเนี่ยก็ยังเป็นลักษณะของการ เล่น long แล้วปิด long แล้วปิดอยู่นะครับก็คือ ถ้าสามารถถ้ายังไม่กลับมานะครับเป็นลักษณะของการแกว่งตัวลงเนี่ยก็ยังเป็นลักษณะของการ
ครับ
หาจังหวะ long แล้วก็ปิดช่วงปรับตัวขึ้นนะครับในระยะสั้นนะครับก็คงสอดคล้องกับภาพของตัวเซตนะครับก็คือลงมาทดสอบแถวๆ หนึ่งพันสามร้อย ครั้งแรกเนี่ยมีช่วงเด้งนะครับในขณะที่ตัว Z เองเนี่ยแนวรับหลักๆเนี่ยก็จะอยู่แถวๆโซนบริเวณ แปดร้อยสี่สิบห้านะครับซึ่งเป็น
อืม
ไฮเดิมในช่วงก่อนหน้านี้นะครับสองโซนบริเวณนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับที่จะทำให้ มีช่วง rebound ได้พอควรนะครับก็เป็นปัจจัยที่ หนุนนะครับทำให้เกิดการ rebound สั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการปรับตัวขึ้นนะครับจะมีแนวต้านแถวๆบริเวณโซน แปดร้อยหกสิบ แปดร้อยหกสิบห้า นะครับโซนบริเวณนั้นเนี่ยก็จะเป็นระดับที่ มีนัยสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยภาพเรายังต้องมองว่าเป็นลักษณะของทิศทางระยะสั้นเนี่ยแกว่งตัวขึ้นนะครับแต่การพักฐานลงมาเนี่ย เป็นลักษณะของการมีโอกาสหยุดไหลหรือดีดกลับได้นะครับดูการดีดกลับนะครับว่ายืนเหนือ แปดร้อยหกสิบ แปดร้อยหกสิบห้า ได้หรือเปล่านะครับถ้าได้มีโอกาสขึ้นทดสอบแถวๆโซนบริเวณ แปดร้อยแปดสิบ ได้นะครับถ้ายังไม่ได้อาจจะยังเป็นลักษณะของการแกว่งตัวไซด์เวย์ในกรอบนะครับโดย กรอบ ล่างของการแกว่งตัวเนี่ยอาจจะอยู่ค่อนข้างที่จะลึกหน่อยนะครับคือประมาณแปดร้อยยี่สิบถึงแปดร้อยสิบห้า
ครับ
นะครับในขณะที่แนวรับใน ในแนวรับเนี่ยในกรณีที่หลุดต่ำกว่าบริเวณ แปดร้อยสี่สิบห้า แปดร้อยสี่สิบ ลงมาเนี่ยจะอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบ ครับผม
อ่านี่ก็คือตัว ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับถัดไปนะ เป็นตัวทองคำครับตอนนี้กำลังดีดเลย
ภาพของตัวทองคำเนี่ยก็ถือว่ามีการพักฐานมาต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ ไปพีคนะครับแถวๆโซนบริเวณ ใกล้ๆ สี่พันสี่ร้อย นะครับยังไม่ถึงดีนะครับขึ้นไปพีคแถวๆบริเวณ สี่พันสามร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็ลงมาต่อเนื่องนะครับตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าลงมาเนี่ย เยอะพอควรนะครับก็คือ ลงมาเนี่ย ไปโลแถวๆโซนบริเวณ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็มีช่วงดีดกลับขึ้นมานะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการดีดกลับเนี่ยมันเกิดขึ้นแถวๆโซน Fibonacci Ratio นะครับที่ สามสิบแปดจุด สอง นะครับโซนบริเวณนี้นะครับเริ่มมีช่วง rebound ขึ้นมาได้นะครับแต่การ rebound เนี่ย ยังต้องระมัดระวังว่ายังมีโซน แนวต้านนะครับแถวๆโซนบริเวณ สี่พันหกสิบ สี่พันห้าสิบ แถวนั้นนะครับถ้าขึ้นไปยืนเหนือได้เนี่ยอันนี้จะแกว่งตัวขึ้นต่อนะครับแต่ถ้ายังยืนไม่ได้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการ หยุดไหลหรือดีดกลับสั้นหลังจากที่ ลงมาต่อเนื่องนะครับซึ่งระดับแนวรับถัดไปเนี่ยเราให้ไว้แถวๆบริเวณ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับโซน ในกรณีที่หลุดต่ำกว่าบริเวณ สามพันแปดร้อยแปดสิบ ลงมาอีกเนี่ยก็จะมี ลงไปแถวๆ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แถวโซนบริเวณนั้นมีโอกาสที่จะหยุดไหลหรือดีดกลับได้นะครับประเด็นเรื่องของตัว เฟดในเรื่องของการลดดอกเบี้ยเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยที่อาจจะยังต้องติดตามนะครับเพราะว่า ในช่วงก่อนที่จะเกิดกระแสในเรื่องของตัว การเสื่อมค่าของตัวดอลลาร์เนี่ยประเด็นเรื่องของตัวดอกเบี้ยเนี่ยก็เป็นปัจจัยหลักที่มีผลต่อ ภาพของตัว ทองคำโดยรวมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้านะครับตัวเลขภาคแรงงานของสหรัฐนะครับก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ ทำให้ทั้งตัวตลาดหุ้นนะครับแล้วก็ตัวตลาดทองคำเนี่ยเหวี่ยงได้พอควรนะครับ
ครับอ่านี่ก็เป็นทองคำนะฮะที่สัปดาห์หน้าเนี่ยจะต้องติดตามในเรื่องของตัวเลขนั่นเองนะครับวันนี้พี่พงษ์พัฒน์มี หุ้นหรืออะไรที่จะมาฝากให้กับพี่ๆนักลงทุนไหมครับ
ก็ภาพโดยรวมเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ถือว่าตลาดเนี่ยถูกหนุนนะครับด้วยแรงซื้อของตัวหุ้นกลุ่มธนาคารเป็นหลักนะครับ สัญญาณของการที่ตัว K-Bank เนี่ยออกมาทำ Treasury Stock เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณอันหนึ่งนะครับที่แสดงให้เห็นว่าระดับราคาหุ้นของ ของ ธนาคารเนี่ยอยู่ในระดับที่ไม่ได้ ไม่ได้ต่ำมากอ่าไม่ได้สูงมากนะครับก็ยังเป็นระดับที่น่าสนใจนะครับคือถ้าเรามองกันในแง่ของตัวอ่า
ครับ
long term เนี่ยเราจะพบว่าหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ย ซื้อขายในระดับที่ค่อนข้างที่จะ ไม่แพงนะครับก็คือ
ครับ
ซื้อขายเนี่ยเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ด เท่า book value นะครับ
ครับ
ในขณะที่ dividend yield เนี่ยสูงประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ up นะครับถ้าเราดู valuation ในกลุ่มนี้เนี่ยในแง่ของการลงทุนเพื่อรับปันผลเนี่ย ใน long term นะครับก่อนที่จะมีการประกาศเงินปันผลในช่วง ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเราก็คิดว่าก็ยังเป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะครับแล้วถ้าเราดู Price per book เทียบกับในอดีตนะครับอันนี้เป็นกราฟรายเดือนนะครับก็พบว่า ตั้งแต่ ตอนเกิดโควิดนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นต้นมาเนี่ย หุ้นกลุ่มนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเคยซื้อขายกันถึงประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม เท่าของ book value
อื ม
นะครับตอนนี้เนี่ยเทรดแค่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าแนวโน้มเศรษฐกิจไม่ได้แย่มากไปกว่านี้มากนะครับรัฐบาลทุกรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยพยายามที่จะกระตุ้นในเรื่องของการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจถ้าพอที่จะทำได้บ้างนะครับเราก็คิดว่า ความเสี่ยงในเรื่องของตัวคุณภาพสินทรัพย์นะครับการ พวกคุณภาพสินทรัพย์ต่างๆนะครับในเรื่องของตัว อี ซี แอล เรื่องของตัว เอ็น พี แอล เนี่ยก็คิดว่าน่าจะรับรู้ไปในราคาค่อนข้างมากนะครับกรณีที่เกิดมีฟันโฟไหลเข้านะครับ แล้วเกิดกลับไปซื้อขายที่ใกล้เคียงในอดีตเนี่ยก็จะเป็นอัพไซด์ที่ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับตัวหุ้นในกลุ่มนี้นะครับเพราะว่า ก็อย่างตัวเลขที่เห็นนะครับตอนนี้เนี่ยเทรดแค่ประมาณเกือบเกือบครึ่งหนึ่งของในอดีตนะครับแล้วก็ปันผลเนี่ยก็สูงนะครับถ้าไม่ได้คิดอะไรมากเนี่ยก็ ซื้อรับปันผลนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดกรณีฟันโฟไหลเข้าก็อาจจะได้ Capital Gain อีกนะครับ จาก ศูนย์จุดเจ็ด ไป หนึ่งจุดสอง
ครับ
หนึ่งจุดสาม เนี่ย ไม่น้อยนะฮะ
ครับ
ขึ้นมาก็เกือบเกือบเท่าหนึ่งนะครับ
ครับ
ระหว่างที่รอไปเนี่ยก็รอก็ได้ปันผลสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนนะครับผมก็คิดว่า น่าสนใจสำหรับการซื้อในการลงทุนระยะกลางและยาวครับผม
ครับ อ่ะ โอเค นี่เป็นเรื่องของกลุ่มแบงก์นั่นเองนะครับ พี่พงษ์พัฒน์วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับคุณเอ็ดเวิร์ดสโนเดนครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับกับพี่พงษ์พัฒน์นะฮะสำหรับคำแนะนำในวันนี้นะฮะก็แนะนำเป็นตัวกลุ่มแบงค์นะฮะพี่ๆนักลงทุนครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันกับท่านถัดไปเลยนะครับกับพี่กัสจังกับคุณชัยยศจิ